สวัสดีครับ วันนี้พบกับผมรุ่งหรือร่วง Official นะครับ วันนี้ก็จะมานะครับผมทำคลิปนะคลิปนะครับผมเชิญชวนนะครับผมผู้เล่นนะครับผมเข้าลีกนะครับ ตอนนี้ยังขาดอีก สิบห้า ท่านนะครับผม ก็ขอเป็น ovr นะครับผม หนึ่งร้อยเจ็ด หนึ่งร้อยแปด ขึ้นนะครับผม กฎนะครับผมมีดังนี้นะครับผม โอเคครับ มาเริ่มกันเลยนะครับผม สำหรับลีกเรานะครับ ตอนนี้ตอนนี้นะครับผมก็ อยู่อันดับที่หนึ่งของตำนานนะครับผม อยู่อันดับที่หนึ่งของตำนานนะครับผม อยู่อันดับที่หนึ่งของตำนานนะครับ เรากำลังจะขึ้นไปแชมเปี้ยนนะครับผมกำลังค่อยๆขึ้นไปนะ ก็ถ้าเกิดว่าเราขึ้นไปได้นะครับผมแชมเปี้ยนนะ เราก็จะมีโอกาสได้เปอร์เซ็นต์เพชรเพิ่มนะครับ แต่ลีกเราไม่เคยต่ำกว่าอันดับสิบของตำเอของของตำนานนะครับ ขออภัยจะขึ้นไปแชมเปี้ยนของตำนานนะครับ เราไม่เคยต่ำกว่าอันดับสิบนะ เราการันตีแน่นอนเพชร เจ็ดพัน เพชรนะลีกเรานะครับกฎมีดังนี้นะครับ เริ่มแรกนะครับผมผู้เล่นนะครับผมต้องช่วยกันทำภารกิจนะครับผมพยายามทำให้ได้มากที่สุดนะครับผม เพื่อที่จะทำให้ลีกเรานะครับ มีแต้มเยอะขึ้นไปนะครับผม สองนะครับเราอ่าทัวร์นาเมนต์ผู้เล่นไม่ต้องห่วงนะครับ เรามีทีมจัดทัวร์นาเมนต์ให้อยู่แล้วนะครับผมการันตีหนึ่งคนยิงสามสิบประตู ยี่สิบ ประตู up นะครับผมก็คือมีเปอร์เซ็นต์ชนะอยู่แล้วนะครับผมก็มีชนะบ้างแพ้บ้างอาจจะมีกระทบกระทั่งกันบ้างทะเลาะกันบ้างในลีกเป็นเรื่องปกตินะครับเพราะผู้เล่นบางคนจริงจังนะครับผมเราก็ไม่ว่ากัน แต่ถ้าท่านเข้ามาท่านไม่จำเป็นต้องห่วงเรื่องทัวร์นาเมนต์เรามีทีมแข่งนะครับ สิ่งที่ท่านต้องทำนะครับหนึ่งนะครับภารกิจรายวันนะครับ ภารกิจรายวันนะขอให้ท่านทำครบนะครับผมภารกิจรายวันมันจะช่วยแต้มลีกนะครับผมนี่นะครับภารกิจรายวันมันจะช่วยแต้มลีกนะครับสองนะครับ ranking นะครับ ranking ขอให้เป็นตำนานนะครับขอให้เป็นตำนาน up ตำนานหนึ่งขีดนะครับผมนี่นะครับหมวดตัวต่อตัวตำนานหนึ่งขีด up นะมันมันก็จะช่วยคะแนน rank นะเราลง rank บ่อยมันก็ช่วยนะไม่ว่าคุณจะเล่นหมวดตัวต่อตัว หรือว่าหมวดดวลตัวต่อตัว หมวดผู้จัดการทีม พยายามเล่นนะครับมันช่วยมันช่วยแต้มนะครับมันช่วยแต้มแต้มลีกนะครับผมโอเคครับก็คือเราต้องช่วยกันทำแต้มนั่นแหละนะครับผม หนึ่งเข้าฟรีนะครับมีแค่ช่วยทำกิจนะครับพยายามเล่นขอเป็นคนที่เล่นเสมอนะครับไม่ใช่เข้ามาไม่เล่นนะครับต่อไปนะครับผมกิจกรรมหมวด challenge นะครับก็คือผู้เล่นต้องเล่นหมวด challenge ทุกวันนะครับมันจะวันหนึ่งมันจะมีหนึ่งครั้งถ้าเสาร์อาทิตย์มันก็จะมีเพิ่มมาอีกหรือว่ากิจกรรมเข้ามาใหม่มันก็จะมีเพิ่มมาให้นะครับ คือผมไม่ได้บังคับนะแต่ว่าถ้าเล่นอ่ะมันก็จะเป็นผลดีต่อตัวคุณด้วยนะครับผมเพราะว่า แต้มลีกอ่ะก็ได้แล้วคุณก็ได้ของรางวัลด้วยนะครับบางทีคุณมองอาจจะมองข้ามว่ามันไม่จำเป็นนะครับแต่ว่ามันจำเป็นนะของพวกเนี้ยมันจะจำจำเป็นต่อเมื่อเราต้องการอย่างเช่นเพชรเนี่ย วันหนึ่งอ่ะเพชรคุณไม่ถึงอ่ะเพชรคุณขาดหนึ่งร้อยขึ้นมาหาไม่ได้อ่ะทำไงอ่ะนะครับผมเนี่ย นะครับผมมันจำเป็นนะครับ โอเคครับ ต่อไปครับ แข่งนะครับ กิจกรรมทั่วไปนะครับ ไม่ว่าจะเป็น นีออน อ่า ลาลิก้า กิจกรรมที่จะมาในอนาคตนะครับ พยายามทำให้จบทุกวันนะครับผมเนี่ย พยายามทำให้ครบนะครับ มันช่วยแต้มลีก และมันจะช่วยให้ตัวคุณด้วยนะครับ เนี่ยนะครับผมเล่นทุกวันนะครับ คุณก็จะได้ของรางวัลด้วย และคุณก็จะได้ช่วยแต้มลีกไปด้วยนะครับ เข้ามารับของ เข้ามาทำกิจกรรมปกตินะครับ ถ้าเกิดใครขยันนะครับผม ใครขยันนะ นอกเหนือจากนี้นะครับผม มีศูนย์ฟุตบอลให้เล่นนะครับ กิจกรรมพวกนี้ช่วยได้หมดนะครับ คุณเลือกเลย มีศูนย์ฟุตบอล ทัวร์นาเมนต์ หรือว่าจะเป็น challenge สโมสร challenge สโมสรลาลิก้า challenge สโมสรพรีเมียร์ลีก หรือว่าจะเป็น challenge สโมสรโคปาอเมริกานะครับผม มีหมด พวกนี้มีของรางวัลให้หมด แล้วคุณก็จะช่วยลีกได้ด้วยนะครับ ก็คือเนี่ย สิ่งที่ผมพูดคือสิ่งที่อ่าเราช่วยแต้มลีกได้โดยที่เราอ่าจะเข้ามานะครับ ก็ต่อไปครับ แพ็กเกจนะ คุณอันนี้ไม่บังคับ ใครไม่อยากเติมก็ไม่ว่ากัน สุ่มบ้างไม่สุ่มบ้าง มันก็ช่วยได้ แต่ผมจะบอกว่าวิธีช่วยแต้มลีกนะ เมื่อเราสุ่มนะครับผม เมื่อเราสุ่มพวกแพ็กเกจอะไรเนี่ยนะครับ มันจะช่วยให้แต้มลีกนะครับ เพิ่มมากขึ้นนะครับผม ประมาณนี้นะ ดูโฆษณานี่ก็ช่วยนะครับผม โอเคครับ ต่อไปนะครับ ผู้เล่นนะครับที่ว่าอ่าเราต้องคัดคนออกตลอดนะครับ ผู้เล่นที่ไม่เล่นแล้ว หรือว่าผู้เล่นที่ไม่ได้อ่าไม่ได้ช่วยเหลือทีมนะครับ เราต้องคัดออกเนาะเนี่ยผมขอเป็นหลักพันนะครับ ต่อหนึ่งสัปดาห์ละกันเนี่ยเนี่ยแต่ละคนมันจะถึงหมดนะครับผมอย่างห้าร้อยอะไรเนี่ยเดี๋ยวเขาก็มาเล่นนะครับ แต่ถ้าเขาไม่ทันเราอาจจะต้องเอาออกนะครับผมแต่ก็ต้องดูอีกทีผู้เล่นอาจมีเหตุผลนะครับผมแต่ถ้าเกิดว่าไม่เล่นเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะคัดออกนะครับ เดือนหน้านะครับ ผมจะคัดออกนะ ถ้าไม่เล่นเลยนะครับ เราต้องหาคนเปลี่ยนเรื่อยๆนะ แบบเพื่อนก็เหนื่อยนะครับผมนี่เราต้องหาคนที่ช่วยเรานะครับผมไปพยายามหาขอหลักพันนะ ขอหลักพันอัพนะครับผมนี่ส่วนใหญ่จะเป็นพันสองพันนะ เดี๋ยวเจ็ดร้อยแปดร้อยเขาอาจจะเล่นทันแหละนะครับผมรีแรงต่อหนึ่งอาทิตย์นะฮะรีแต้มเนี่ยต่อหนึ่งอาทิตย์นะเดี๋ยวเรารอดูอีกทีนะครับผมคัดคนใหม่เข้ามาเรื่อยๆต้องการคนที่ช่วยนะครับผมโอเคครับประมาณนี้นะครับผมก็อาทิตย์นี้เพิ่งรีมานะสามร้อยอะไรเนี่ยเขาอาจจะยังไม่ค่อยเล่นแต่เขาก็อาจจะเล่นอัดทีหลังเกินพันนั่นแหละนะครับผมแต่ว่าถ้าใครไม่ถึงผมอาจต้องคัดออกนะครับผมเนี่ยนะครับผมอย่างศูนย์เลยนี่อันนี้เป็นรหัสรองผมนะครับผมถ้าเกิดผู้เล่นมาผมต้องคัดออกนะหาคนที่เต็มรหัสนี้เป็นรหัสรองนะ เตะออกเลยนะครับผมเพราะว่าผมเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนเขาเรียกอะไร จะสมัครใหม่แล้วก็ทับรหัสรองเลยนะครับ เพื่อเอาไว้ทำคลิปนะ ต้องขออภัยนะครับผม แต่รหัสรหัสเนี้ยเออแต่ว่าลีกเนี้ยจะไม่ได้เอาไว้ใช้หากินนะครับผมคือแบบเอาไว้ไปรับตังค์อย่างเงี้ยแบบคนนี้เข้ามารับ ยี่สิบ บาทแล้วออกไป คนนี้เข้ามารับนี่เราไม่นับนะครับ เราไม่รับนะ ขอเป็นคนที่แบบช่วยลีกกันจริง ๆ อยากแบบว่ามีสังคมเกมที่แบบช่วยเหลือกันนะครับผม แต่ก็บางทีอาจจะมีทะเลาะกันบ้างหรืออะไรแบบบางคนแบบเครียดหน่อยกับการแข่งทัวร์นาเมนต์ก็ไม่ต้องไปซีเรียสมากนะครับผมก็ปล่อยให้พี่เขา <laughs> เขาอาจจะเขาเรียกอะไร จริงจังนะครับผมเขาเป็นสายแข่งแข่งลีกนะเนี่ยครับ ผู้เล่นสี่คนนี้ก็จะเป็นผู้เล่นที่โอเคหน่อยนะครับผมโอเคครับ เดี๋ยว คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ใครสนใจนะครับ สมัครมาเลยนะครับผมขอเป็น ร้อยเจ็ด up นะครับผมก็พิมพ์ชื่อพิมพ์ OVR ไว้นะครับผมแล้วก็บอกรายละเอียดชัดเจนนะครับ แล้วก็พร้อมที่จะเข้าลีกไม่ใช่มีลีกอื่นอยู่แล้วมาพิมพ์อย่างเงี้ยผมค้นหาไปก็เชิญไม่ได้อย่างนี้ก็ ก็จะไม่ได้เอาเข้านะครับผมก็จะ ขอให้เป็นคนที่พร้อมจะมาอยู่จริง ๆ นะครับผมแล้วมาช่วยกันนะครับ แล้วก็ขอให้เป็นคนที่เล่นประจำนะ อย่างน้อยวันวันหนึ่งก็ขอให้ทำกิจรายวันครบแล้วกันนะครับ กิจรายวันกับ challenge นะ มันก็จะช่วยแต้มในตัวคุณด้วย แล้วก็ช่วยแต้มลีกด้วยนะครับ ประมาณนี้ครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ครับ แล้วเจอกันครับ คลิปหน้าครับ ขอบคุณครับ